พามาเปิดงานอีโค r ปร้นด้วยกันกับธัญญาผ้า้ฟ้นะคะผืนนี้ธัญญาปรับสูตรนิดหน่อยนะคะแต่ว่ายังห่ม้า้าเอ่ยยางห่มด้วยน้ําต้มจากแกนไม้ล็อกบูดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ารอบนี้สีเขาจะเข้มพิเศษเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นใบไม้เปลี่ยนสีไปด้วยกันนะคะว่า รอบนี้สีของใบไม้จะเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่ละผืนเนียทำมามันไม่เคยทากันสักผืนเลยนะคะทั้งสีของใบไม้แล้วก็การวางเพราะว่าแต่ละครั้งท่านอยากจะลองจับเวลาในการแช่โมเดลแล้วก็เปรียบเทียบสีของใบไม้นะคะมาค่ะรอบนี้เดี๋ยวเรามารุนสีของใบไม้ว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นเช่นไรนะคะหลังจากนําไปนึ่ง90นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากใบเพกาเลยนะคะตรงนี้ค่ะมุมสุดนี้นะคะก็จะเป็นใบเพกาค่ะสวยมากนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นใบทิ้งถ่อนค่ะโอ้โหทิ้งถ่อนสวยมากแล้วก็ให้สีออกโทนฟ้าฟ้าม่วงคล้ายๆกับขี้เหล็กเมริกันนะคะขี้เหล็กเมอเมริกันก็ให้สีสวยมากนะคะอันนี้เป็นแคนาค่ะก็ให้สีเขียวออกเขียวขี้มา้าว้าวนี่ใบสดาค่ะพี่ๆค่ะสวยมากแล้วอันนี้ก็จะเป็นใบปีดนะคะ ใบปีบก,ก็ให้สีและให้ฟอร์มสวยมากอันนี้จะเป็นใบมันสปะหลังโอ้ใบลำไยก็สวยนะคะนี่ใบกันละประพฤกว้าวรอบนี้สีแปลกนะคะออกสีม่วงค่ะม,ม่วงขอบสีเหลืองนะคะใบกันละประพฤกอีกผืนเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะออกสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะใบเพกาก็สวยนะคะ อันนี้สลับกับใบแคนาค่ะแคนารอบนี้ให้เขียวขี้ม้านะคะเพราะว่าเราปรับสูตราการเปลี่ยนสีของใบไม้ก็สางกันนิดนึงนะคะกับสูตรอื่นๆเนาะนี่เป็นใบสะดาค่ะใบสดาก็สวยนะเนี่ยแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะให้สีใต้ท้องใบไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบกันลับประพฤข่าวโ,โหรอบนี้ใบกันลับประพฤให้สีสวยมาก ก้นนี้ก็จะเป็นใบปีบค่ะใบปีบก็ให้สีสวยอันนี้ก็ปีบนะคะนี่เป็นช่อบมาเลยอันนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะนี่ค่ะใบเพกาก็ให้สีสวยมากนะคะนี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาสลองสองปีบค่ะใบค่อนข้างที่จะอ่อนแกะยากนิดหนึ่งโอ้ใบแคนาใบใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นใบจริงจ้อใบใหญ่นะคะว้าวใบสะดาคือสวยมากใบสะดานี่ค่ะคือเขาเล่นสีสวยมากแล้วก็โอ้โหนี่ใบเฟิร์นค่ะใบเฟิร์นให้สีเขียวสวยมากนะคะนี่ก็จะเป็นอุ้ยอันนี้สีแปลกนี่ใบแคนาให้สีเขียวขี้มา้ารอบนี้คือใบแคนาสีแปลกมากนะคะ สูตรเหมือนกันแต่เวลาเราเราแช่มอเดนต่างกันเนี่ยสีของใบไม้ My ก็ต่างกันนะคะอย่างพี่ๆจะเห็นในคลิปก่อนๆเนี่ยใบแคนาจะให้สีเขียวออกเหลืองนะแต่ว่าสูตรเนี้ยแคนาจะให้สีเขียวเหลือบกันแบบแกมๆเหลืองเป็นเขียวขี้มาเขียวเข้มนี่แคนาเหมือนกันลองเอาวางใกล้กันดู สีไม่เหมือนกันนะคะนี่ต้นเดียวกันนะอันนี้ใบอ่อนนี่ใบแก่ใบอ่อนเขาก็จะให้สีเขียวเข้มแล้วก็ขอบก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนระบายสีเลยนี่ขี้เหล็กอเมริกันขี้เหล็กอเมริกันก็สวยนะคะพืนนี้จะลองวางแคนาเยอะนิดนึงเรจะเปรียบเทียบสีกันเพราะว่าเราจับเวลาในการน,นี่ก็จะเป็นใบปีบนะคะก็ขี้เหล็กอเมริกันนี่นี่ก็เป็นแคนาค่ะ ใบปิดไปปิดก็สวยนะเนี่ยคือฟอร์มเขาสวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบลำไย,ยค่ะโอใบลำไย,ยลอดตัวที่แรกนึกว่าจะให้สีใกล้เคียงกับใบเทกาแล้วนะคะแล้วก็ใบสะเดาค่ะอันนี้ถ้าเป็นสูตร ที่เป็นมอแดงที่มีสารส้มสามตัวนี้สามใบชนิดเนียกถ้าเอาอยู่ใกล้กันเขาให้สีส้มเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่พอเอามาวางอีกสูตรหนึ่งก็สีสีเขาก็จะเปลี่ยนนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูใบสบู่แดงรอบนี้น่าจะโดนดีเกือฝรั่งสีเขาปกติเขาจะให้เขียวนะคะรอบนี้เขาออกส้มนี่ค่ะแปลกมากนะคะเป็นเขียวแล้วก็ขอบเป็นสีส้มนะคะเป็นอ่า ใบสบู่แดงเนาะแปลกมากแต่ละสูตเราก็ต้องจิมนงนี่ใบหนานเฉาเห่ยนะคะนี่ก็จะเป็นขี้เหล็กเมกันแล้วก็ใบปีดนะคะอันนี้จะเป็นเฟิร์นว้าวนี่การละประพฤกสวยมากแล้วก็โอ้ยจริงจ้อ จริงจ้อใบนี้ให้สีสวยมากคือแบบว่าให้เขียวเข้มกับเขียวอ่อนในใบเดียวกันก็เพกาแคนาสบัดแบบนี้ดีกว่าง่ายดีเดี๋ยวค่อยมากรอบใบทีหลังอันนี้ก็จะเป็นเพกานะคะน,นี่ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบเพกาเอ้ยอันนี้เป็นใบแคนานะคะนี่ค่ะสวยมากค่ะแล้วก็ที่เหล็กเมกันนี่ใบปีบโอ้อันนี้ใบลำไยผสมสีกับใบแคนาคือสวยมากนี่ค่ะอันนี้ใบลำไยเขาจะออกสีเหลืองทองแล้วก็ ผสมสีกับใบแคนาที่เป็นสีเขียวเนาะก็จะได้สีแปลกเลยนะคะในหนึ่งใบสวยมากๆเลยค่ะนี่ก็จะเป็นใบมันสัปะหลังนะคะนี้เพกาค่ะโอ้โหจริงจ้อรอบนี้เลิศมากให้สีคือสวยมากเลยนะคะ นี่ใบเพการอบนี้ใส่ค่อนข้างเยอะนะคะเอามาวางค่อนข้างเยอะอยู่เ่ก่อนนะเดี๋ยวขอบรอบอ่ะนี่ค่ะนี่ใบกันละประพฤกนะคะใบก็จะออกสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงแล้วก็ขอบเขาก็จะออกเหลืองเขียวนะคะแล้วก็นี่จะเป็นใบสบู่แดงค่ะเอามาวางใกล้กับใบ,บเพกานี้ กินสีกันนิดหน่อยแอบผสมสีกันไปก็ <c oughs> <g ül> จะให้เขียวเขียวแปลกๆเขียวแบบว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบสะเดาค่ะสดเดาก็สวยโอ้ใบลำไยนี่สวยมากคือให้สีส้มแกมแกมม่วงแกมน้ำเงินอันนี้จะเป็นยอดอ่อนของใบเพกใบแคนานะคะยอดอ่อนของแคนาแล้วก็เอาวางใกล้กับใบปีดรอบเนี้ยคือนึ่งเกินเวลา ต้องต้องขออนุญาตใช้วิชาสถาปัตย์เพราะว่าแกะใบไม้ค่อนข้างยากนะคะลืมปิดแก๊สเกิน90นาทีด้วยนะคะแล้วก็ใบไม้คือแกะยากมากนี่โอ้โหแต่สวยมากนะคะนี่ใบแคนาค่ะนี่ใบสุพรรณิกาใบงิ้วโอ้ยสวย เล่นสีกันสวยมากเลยนะคะอยากให้เห็นในคลิปวิดีโอจริงๆโอ้หอันนี้ใบกระลำประพฤกรอบนี้สีสวยจริงค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นแคนาค่ะนี่มาดูใบจริงจ้อกันใบจริงจ้ออ่อนใบอ่อนก็จะให้สีอีกแบบเออนี่ใบเบาบับเออไม่ใช่อันนี้ใบสักค่ะใบสัก,สกที่เป็นสีที่เป็นแบบว่าคิดว่าน่าจะไม่ออกสีแต่ว่าเขาก็ออกสีสวยอยู่นะคะ นี้ใบเพกาค่ะนี่ก็แคนาว้าวแคนาใบนี้สวยมากนะคะสีสวยก็อันนี้ใบลำใหญ่ค่ะนี่ก็จะเป็นแคนาโอ้ยติดหมดเลยนะคะนี่ก็เพกาค่ะ